โอ้โห โล่งๆเลยอ่ะ
จังหวะสุดท้ายไม่ค่อยนั่นทำไง ไม่ไม่มาไม่มาอะไรเหมือน ไม่ค่อยมีตัวมาเชื่อมเหมือนเหมือนที่พี่ให้ผมลูกอย่างนั้นน่ะ วิ่งมาเชื่อมวิ่งมาปุ๊บให้ปุ๊บเลย แต่
เราเล่นไม่เข้ากัน
แต่แต่ถ้าวิ่งมาปุ๊บมาหยุดรอนานปุ๊บ
ให้ลูกลูกแรงแล้วให้พักบอลอะไรมันมันทำอะไรไม่ได้ไงมันโดน
กับกับบางทีกับบางทีขยับ คือมันรับบอลมันมันมันขยับเข้ามายืนรอนานอย่างเงี้ยเขาก็มาปิดก่อน ขยับปุ๊บให้ปั๊บ คือจังหวะเพื่อนอะไรปุ๊บเราขยับไปรับ ถ้าเราขยับไปค้างก่อน เขาเขาจะมาปิดก่อน
โอ้ยจะมีเรื่องไงหน้ามันสองคนน่ะ กลางจากไหนเนี่ย
เอ๊ลงมาเป็นนี่เลยเอ๊เล่นเล่นนี่เหรอมาลงนี่ เอ๊ลงมาเลย
ว่าแล้วว่าแล้ว
เอ๊ลงเลยเอ๊
เรื่องกูให้ไม่ได้แล้ว
ก็เห็นเงยหน้ามาตรงนี้ตัวนี้ไม่มา
เป็นประตูทั้งสองรอบ
เขาเงยหน้าปุ๊บต้องมา พอเขาเงยหน้าไม่มามันก็ให้ไม่ได้ก็ต้อง ไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นก็ต้องสาดทิ้ง
โอ้ยจะรีบขึ้นกันทำไมทำไมวะเนี่ย เราจะไม่จ่ายใครเนี่ย รอเลยรอเลย
เข้าง่ายยัง
เปิดอย่างเดียวนะทั้งนั้นน่ะ
ลงไปอีกนะ
เปิดมาเลย
สวัสดีครับพี่
งานตรงหลังหน้า
เอ่อ พี่โบสวัสดีครับ น้องเป้าสวัสดีครับ
ครับโทษทีโทษที
เขาก็ยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
เอาดิไปเล่นน่ะ เอาเท่เราอ่ะ
ตัวนั้นน่ะ
ไอ้โดนคิ้วนี่หว่าฟาวนี่หว่าโดนคิ้วอ่ะ โอ้โหไปนู่นเลย ไปเว้ย
บายบาย บาย
สิบตี
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เหี้ยเข้าเฉย
ไม่น่าเข้าพี่เห็นป่ะไม่น่าเข้าคนนี้
ยอมยอมลูกนี้ยอม
ไอ้เหี้ยเข้าเฉยเลย
โอ้เยี่ยม เหนือชั้นจริงๆระยะโอ้
เปิดให้อย่างเดียวเลยไม่เอาแล้วบอลสั้นอ่ะ
เฮ้ย ไว้
ไปเลยไปเลย ตีไป โอ้ยแม่งไม่ชิ่งเข้าโค้งแล้ว
ตรงตรงตรงไปถ้าถ้าออกปั่นหน่อยเข้าเลยเมื่อกี้
พี่ยืนก่อนพี่ยืนก่อน พี่ยืนก่อน เดี๋ยวหายใจไม่ทันจุก
เลยครับเล่นเลยเล่นเลย ยิงเลย
โก้ไว้
เข้าไป
โลกฝากหน่อย
หนึ่งเอง กูกำลังเข้าขา
นี่ไม่เด้งไปโดนหน้าเลย
แม่งแปลผิดเหลี่ยม
ไม่ผลหัวคิวเลย
สุดเดิมสุดเดิม
เลย เดี๋ยวเขาต้องไปรอลึกเลย
เกือบไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ
อะไรไม่รู้
แม่งก็ไม่เข้านะ
ยิงไงก็ไม่เข้าของเราโดนปุ๊บเข้าโดนปุ๊บเข้า
แม่งฉลบเข้านี่ของเราอะไรวะ
ไม่ลูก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 นั้นไอ้ไอ้เอมันยืนไม่ถูกมุม มันมายืนฝั่งนี้มันก็เลยนั่น เพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้มีตัวผู้เล่นปิดอยู่
ตรงกลาง
เออมันมันมันมีตัวผู้เล่นปิดอยู่มันมันมายืน
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงนี่แรงจริงเลยอะไรวะ โอ้ย อีด่างอีหวายลูกนี้
ไงไม่ได้
เอาไว้
โอ้แตะ
เอาไว้ เฮ้ยมันติดเลยไหม ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออก จ่ายกูงามเลย มันมันจงแล้วอ่ะ วันนี้ซ้อมเกมรับอยู่
ไปหลุดแล้ว
เฮ้ยแล้ววะ นี่ได้เด่นแม่งโคตรแน่นเลยอ่ะ
แรงเลย
ไปมามาตีตีไป
จุกพี่โคหมดเลย
ได้เปิด โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเจ็บปอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้น้ำหนักก็ดีเลย น้ำหนักก็ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
นี่มาให้กูมันก็ได้
ได้ไม่ให้หรอก
ไม่โอกาสนี่ไงกล่าวให้ผมเลยผมฝ่ายอีกทีไง
ให้
หนักมันดี
สวยนะเมื่อกี้
โอ้น้ำหนักดีมากให้บอลเปิดให้บอลเปิด
ตัวสอง
บอลเปิดบอลเปิดได้ไหม
มองสองคนก็จะมองแล้ว สองคนก็จะมองแล้วเอ้า
เดสวย
อืม
นิดเดียว
ซ้อมระบบอย่างนี้ใช่ไหมระบบอะไรวะ
สวยเว้ยสวยเว้ย
บอลโยนบอลโยน
โอ้ยกดไม่ลงเดียว
กองกลางตายเลย
ใจเย็น
เอาว่าสนุกสนานนะคนการกุศลแหละ
ตัวบนนะ หนึ่ง
กลัวเขาจะเอาหินเปี้ยงเรา เฮ้ยอะไรบึ้นบึ้นบึ้นอย่างนี้บางที เขาหินเฟี้ยง
พี่เล่น ตะคิวยังขึ้น
ระวังระวัง
ได้ได้ มา ไอ้เข้าแล้ว
เข้า
ไปวิ่งไป
เอ๊ะเลขบัญชี
มาดิบินมาดิบินวิ่งต่อดิโถไม่ทำท่า โอ้โหหยุดทำไมเรา เอาดิหยุดทำไมเรา ดูโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
สวย
โอ้ยิงขึ้นมาแล้วยิงแล้ว
นี่เดินต่อสองเลย
อาทิตย์ที่แล้วด้วยอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ส่ง ลงกระเป๋าไอ้ ไม่มีเงินสักบาทเลย อาทิตย์ที่แล้วมาดิ ผมน่าจะโต
ดีมาก
สวัสดีครับ
เอ็ดวิ่งเด็เอ็ดวิ่ง
ระวัง สัตว์อย่างเดียวเลย ยก โอ้ ยก เรียบร้อย
ไปหลังงานไปหลัง หมดเวลาแล้ว
ไม่ออกเลยไม่ไหวแล้ว
ไอ้เจมันวิ่ง
ไป
เล่นกันสองคนเลยป่ะ
ไปเข้าฮอต
ไปบินเอายิง
โอ้โห
ย้ายอีกทีดิเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ต้องเหนื่อย
เวลา
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย ไอ้ลูกนี้ไม่ต้องเหนื่อยแบ็คจบเกมให้เลย
ยอด
ไม่ไม่เมื่อกี้แบงค์ไม่ได้ยิงใครเลยเอาขอสักลูกขอสักลูก
ขอสักลูกวะ
เออ
โอ้จบเกม
แสดงว่าเหนื่อยอยากเลิกแล้ว โอ้ยิงกันไม่ได้ลูกบอลลูกบอลเอาลูก